โอ้ย เด็กน้อยส่ำนี่ เหลี่ยมมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะ
ตกลงครับ มื้ออื่นพ้อกัน
เด็กน้อยหนอ เด็กน้อย <laughs> ณ ธนาคาร
สวัสดีครับ ผมขอเอาเงินมาฝากนะครับ
ได้สิครับหนู จะฝากเท่าไหร่ล่ะครับ
20,000 บาทครับ
โอ้ 20,000 เลยเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่เด็กน้อยนี่ไปลักเงินไผมาบ่ เด็กน้อยส่ำนี่สิมีเงินหยังหลายแท้ พี่เป็นผู้จัดการสาขานี้นะครับ ขอสอบถามนิดหน่อยที่ห้องนะครับ ว่าแล้วผู้จัดการกะพาบักน้อยไปคุยเรื่องที่มาของเงินซั้นเด้ ว่าแต่พี่สงสัยนิดนึงนะครับ เงิน 20,000 บาทนี้น้องไปได้จากไหนเหรอครับ
อ๋อ ผมได้มาจากการพนันครับ
ฮะ พนัน แล้วที่ว่าพนันนี้คือยังไงนะครับ
อ๋อ ผมพนันเก่งตั๊วครับ ถ้าบ่เชื่ออ้ายมาพนันกันบ่ครับ
<laughs> โอ้ยน้อง พี่ไม่เล่นพนันหรอกครับ การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดี พี่ไม่สนใจหรอกครับ
เอ้า ผมว่าสิพนันว่ามื้ออื่นนี่อ้ายตื่นขึ้นมา บักจุกกู้ของอ้ายมันสิกลายเป็นสีน้ำเงินแหมครับ
<laughs> เอ็งนี่มันตลกดีจริงๆ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน บ้าไปแล้ว บ้าจริงๆ เชียว
ซั้นถ้าอ้ายบ่เชื่อ อ้ายพนันกับผมบ่ล่ะ
โอ้ย เด็กน้อยส่ำนี่ เหลี่ยมมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะ บ้า ประสาเด็กน้อย โธ่ สบาย งั้นตกลงครับ ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินจริงๆ พี่ให้เอ็งไปเลย 2,000 แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนสีนะ เอ็งต้องเสียให้พี่ 2,000 เหมือนกัน
ตกลงครับ มื้ออื่นพ้อกัน
พอฮอดมื้ออื่นเช้ามา ทางฝ่ายผู้จัดการตื่นขึ้นได้ก็ฟ้าวเหลียวเบิ่งของเจ้าของ มันเปลี่ยนสีละไป อ้าว ก็ปกติดีทุกอย่างนี่ <laughs> วันนี้กูได้เงิน 2,000 บาทสบายๆ แน่ๆ เด็กน้อยหนอ เด็กน้อย เหลี่ยมมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว พอมาถึงธนาคาร บักน้อยก็พาพ่อเฒ่าสมมานำ แล้วทางฝ่ายผู้จัดการก็อารมณ์ดีคักขนาด มั่นใจคักๆ ละว่าชนะเดิมพันแท้ๆ เอ๊ะ ทำไมมีคุณตามาด้วยล่ะครับน้อง
อ๋อ ผมพาพยานในการตัดสินมานำครับ
อ้ายพร้อมพิสูจน์ละยัง แน่นอน พร้อมจะเสียตังค์แล้วหรือยัง
ได้เลยครับ คันซั้นอ้ายเปิดเบิ่งเลย
<laughs> แน่ใจนะ โอเค ว่าแล้วผู้จัดการเว้าจบก็ถอดกางเกงเปิดโชว์ด้วยความมั่นใจ
โอ้ย ห่ามึงนี่
อ้าวลุง ทำไมถึงร้องซะตกอกตกใจขนาดนั้น มีอะไรเหรอครับ ผมชนะเดิมพันแล้วนะ
โอ้ย ก็บ่ให้กูตกใจได้จั่งใด กูเดิมพันว่า
ผู้จัดการธนาคาร ถ้าเปิดของเจ้าของให้กูเบิ่งได้ กูสิยอมเสียเงิน 10,000 ซะเด้ อู้วาย โอ้ย เอ็งนี่มัน โอ้โหย เออ กูยอม กูยอม เอ็งนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ ว่ะ <laughs> เอา ไผทันได้ติดตามเรื่องราวดีๆ ตลกขบขันจาก Glow toon พอได้เมื่อยหายจากการทำงาน ก็กดติดตาม กดปักตะไคร้ไว้เด้อ พี่น้องเอ้ย